หลังจากเรียนรู้วิธีการสร้างใบงานแบบ Multiple Choice ไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างใบงานแบบ Matching หรือแบบโยงเส้นจับคู่กันครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ สร้างใบงานแบบโยงเส้นจับคู่ที่มีปฏิสัมพันธ์ ครูทุกคนทำได้ครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TeachdENT Share นะครับ ในคลิปนี้ครับเป็นตอนที่
Okay.
สาม หรือ episode ที่ สาม เกี่ยวกับการใช้งานเว็บไซต์ wizer dot me นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างแบบทดสอบหรือ worksheet นะครับที่เป็นแบบ Matching หรือแบบโยงเส้นจับคู่นั่นเองนะครับ จะมีวิธีการยังไงจะง่ายขนาดไหนไปเรียนรู้พร้อมๆกันในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้เหมือนเช่นเคย กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปเรียนรู้กันเลย อันดับแรกนะครับเราก็จะต้องมาที่เมนู Worksheet นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งด้านซ้ายมือตรงนี้ แล้วก็กดไปที่เครื่องหมายบวกที่เขียนว่า Create Worksheet นะครับ กดเลย หลังจากนั้นนะครับระบบก็จะพาเรามาในส่วนของการสร้างใบงานนะครับ หรือว่า Worksheet ซึ่งเราก็จะต้องเริ่มต้นตั้งแต่ Your Title Here นะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตคัดลอกข้อมูลที่เตรียมไว้แล้วมาใส่นะครับ ผมก็ตั้งง่ายๆว่า Easy Matching ที ดี เอส นะครับ ซึ่งใครจะตั้งเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ในส่วนของ Add Activity ซึ่งในคลิปนี้นะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าเราจะเรียนรู้การสร้างใบงานแบบ Matching หรือแบบโยงเส้นจับคู่นะครับ ซึ่งจะอยู่อันแรกด้านซ้ายมือแถวที่สองนะครับ กดคลิกเลย ก็จะมีสองส่วนที่สำคัญที่จะต้องใส่ก่อนนะครับ นั่นก็คือส่วน Title ในที่นี้ผมก็จะเตรียมข้อมูลนะครับนำข้อมูลที่เตรียมไว้แล้วเนี่ยมาใส่นะครับ ผมก็จะตั้งง่ายๆว่าจงโยงเส้นจับคู่ภาพกับประโยคที่สัมพันธ์กันนะครับ ในส่วนของ instruction เนี่ยก็ใส่เหมือนกันกับข้างบนเลยนะครับ ใครจะไปปรับประโยคเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าจะไปใส่โจทย์ใส่คำอธิบายยังไงก็แล้วแต่คุณครูแต่ละท่านจะไปออกแบบนะครับ ในส่วนของ record instruction ตรงนี้ข้ามไปเลยนะครับผมเราจะมาดูในส่วนสำคัญ นั่นก็คือในส่วนที่เขียนว่า add matching pair ครับ ก็จะมีสองฝั่งในลักษณะแบบนี้ left item กับ right item นะครับ ผมทดลองสร้างคู่ง่ายๆแบบนี้ครับ ผมลองเขียนว่า สิบ บวก สิบ นะครับ ฝั่งนี้เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ ในลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดอยากเพิ่มเติมนะครับ ก็ให้กดพื้นที่ว่าง ก็จะเพิ่มคู่ได้อีกนะครับ ในลักษณะแบบนี้ อย่างเช่นผมลองเขียนว่า cat นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นแมวนะครับ ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็กดพื้นที่ว่างเพื่อเพิ่มอีกนะครับ อ่า ทีนี้เราลองมาดูนะครับว่าเราจะสร้างเป็นในลักษณะที่ให้ข้อความเนี่ยมาคู่กับรูปภาพได้ไหมนะครับ ผมก็จะลองพิมพ์ว่า Google Chrome นะครับ แล้วก็ฝั่ง right item เนี่ยนะครับ ทุกท่านจะสังเกตเห็นว่ามีเครื่องหมายบวกนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง ก็จะมีคำว่า add media นะครับ ผมจะกดคลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็จะมีให้เลือกอยู่ สอง อันด้วยกันคือ รูปภาพนะครับ กับที่เป็นเสียงที่เป็นไมโครโฟนเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นการอัดเสียงเข้าไป แต่ว่าขออนุญาตไม่ลองกันแล้วกันนะครับ ผมจะกดไปในส่วนของรูปภูเขาแล้วก็รูปพระอาทิตย์ตรงนี้นะครับ นั่นหมายถึงว่าเป็นการแทรกรูปภาพนะครับ กดเลย ก็จะทำการแทรกรูปภาพเข้ามาได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ Open เลยนะครับ โอเค รูปภาพก็จะเข้ามาในลักษณะแบบนี้นะครับผม อ่า เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะมองไม่ชัดหรือเปล่า อ่า โอเค เรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้โหลดอยู่นิดนึงนะครับ ทีนี้เราลองมาดูอีกสักสองข้อก็แล้วกันนะครับ ลองใส่รูปภาพฝั่งนี้สินะครับ ใส่รูปภาพฝั่งซ้ายนะครับ แล้วฝั่งขวาเป็นข้อความ อ่า ลองเป็น รูปนี้นะครับ Google Slide นะครับ อ่า ลองดูในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเพียงหลักการวิธีการในการสร้างเท่านั้นนะครับ เชื่อว่าทุกท่านดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะไปสร้างนะครับ ใบงานหรือว่า worksheet นะครับ แบบมีปฏิสัมพันธ์ในรายวิชาของตนเองได้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามีทั้งหมดนะครับ อ่า อันนี้เป็นข้อความนะครับ หรือว่าตัวอักษรคู่กับตัวอักษร ตัวอักษรนะครับ คู่กับรูปภาพ รูปภาพคู่กับตัวอักษรนะครับ แล้วก็อันนี้รูปภาพคู่กับรูปภาพ สุดท้ายครับ อยากชวนไปลองพร้อมๆกันก็คือกด Add Media แล้วลองกดไปที่รูปไมโครโฟนตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถทำได้สองแบบหรือเปล่า นั่นก็คือการ อัปโหลดเสียงเข้ามานะครับ หรือว่าการอัดเสียงตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ กดอนุญาตนะครับ TeachDent Share Teachdent Share อ่า โอเค สามารถอัดเสียงได้นะครับ แล้วก็กดคำว่าอัปโหลด เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะเป็นในลักษณะแบบไหนนะครับ อ่า โอเค ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เลย ค่อนข้างที่จะสะดวกมากนะครับผม ตอนนี้เราได้ทั้งหมด หก คู่แล้วนะครับ หลังจากที่มีการตรวจสอบดูแล้วนะครับ เราก็จะเลือกไปในส่วนของ Worksheet Subject นะครับ ในที่นี้ผมก็จะลองเลือกเป็น อ่า School Study ก็แล้วกันนะครับ แล้วส่วนตรงนี้ก็เลือกเป็น Grade โฟร์ หลังจากที่สร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็ลองกดไปที่ปุ่ม Save หนึ่งครั้งนะครับ ในลักษณะแบบนี้ นะครับ เมื่อ Save เสร็จแล้วก็ ระบบก็จะทำการบันทึกนะครับ ใบงานที่เราสร้างตรงนี้เป็น หก คะแนนนะครับ ในที่นี้ผมจะลองกดที่ปุ่ม Done นะครับ อ่า เมื่อกดเสร็จแล้วก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ จริงๆแล้วจะกดปุ่ม Done ก่อนก็ได้นะครับ หรือว่า จะกดปุ่ม Done ทีหลังก็ได้นะครับ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดคืออย่าลืมกดปุ่ม Save นะครับผม ก็จะเป็นคู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากที่คุณครูสร้างเสร็จแล้วครับ คุณครูสามารถทดลองง่ายๆนะครับ โดยแค่กดไปที่แท็บเมนูรีวิวนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งในลักษณะแบบนี้ สิ่งที่ผมค้นพบนะครับ ถ้าเกิดเราสร้างใบงานแบบ Matching แล้วมีการใส่รูปภาพเนี่ย แล้วนะครับเป็นกระดาษที่เป็นแนวตั้งนะครับ เวลาเราเจอนะครับ ข้อไหนที่อยู่ไกลๆกันอย่างเงี้ย เราจะไม่สามารถโยงได้เห็นไหมครับ มันไม่ถึงนะครับ แต่เทคนิควิธีการง่ายๆครับ คือการกดคลิกไปที่ด้านซ้ายมือก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คลิกไปที่ด้านขวามือ ก็จะเป็นการโยงให้แบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่อยากจะแบ่งปันเอาไว้ ส่วนอันไหนที่อยู่ใกล้ๆกันแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ อันไหนที่อยู่ไกลๆกันก็คลิกหนึ่งครั้งด้านซ้ายมือ แล้วก็คลิกฝั่งขวามือนะครับ ในลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นการโยงได้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดอยากเปลี่ยนก็แค่ลากออกนะครับ ในลักษณะแบบนี้หรือว่าลากเปลี่ยนคู่ก็ได้นะครับผม ก็จะเป็นใบงานแบบ Matching หรือแบบโยงเส้นประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ดูจบแล้วก็อย่าลืมมาทดลองสร้างกันด้วย ได้ผลยังไงนะครับ ติดปัญหาตรงไหนอยากแลกเปลี่ยนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากส่งต่อให้กับเพื่อนๆด้วย กดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก่อนจะปิดคลิปนี้ออกไป ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TeachdENT Share นิดนึงครับ ชวนเพื่อนมากดด้วยก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวีดัสสวัสดีครับ